สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะลูกค้าเอามาจอดไว้เมื่อคืน แจ้งเบื้องต้นอาการความร้อนขึ้นนะอาการความร้อนขึ้นพัดลมทำงานรอบสูง ก็คือเหมือนน้ำแห้งในระบบนะ แล้วก็จะมีก๊าซท่อก๊าซเพราะว่ารั่วนะประมาณนี้นะครับตรงนี้แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งนะ ก็คือ พัดลมนะพัดลมในตู้แอร์ เปิดแล้วมันจะมีเสียงดังนะ มีเสียงดังกึกกึกกึกอยู่ในนี้นะ โอเค เหมือนดังที่พัดลมนะเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง โอเคนะตามนี้ก่อนเบื้องต้นนะ เรื่องความร้อนนะเรื่องความร้อนเรามาดูกันนะ น้ำไม่มี น้ำหายนะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาเข้าไปก่อนให้มัน เขียวๆนะเราจะมาดูว่ามันรั่วออกรูไหน เดี๋ยวมาดูนะเราเติมน้ำยาก่อนนะ โอเค น้ำเติมไปประมาณนี้นะแกลลอนหนึ่ง แล้วก็รอยรั่วนะ รั่วปั๊มน้ำนะเนี่ย หยดที่ปั๊มน้ำ โอเค มาดูสายพานนะสายพานดันเข้าไปนะเกือบแล้วนะเนี่ย ปั๊มน้ำแกว่งแล้วสายพานมันดันเข้าไปข้างในแล้วอีกนิดนึงขาดนะเนี่ยโอเค ปัญหาเรื่องพัดลมนะนี่ดูแกนนะครับ แกนตึกนะเนี่ยเห็นไหม มันแกว่งครับมันเลยดังเนี่ยใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนพัดลม blower ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นชุดสายพาน timing นะสายพาน timing ลูกรอกตัวตั้งแล้วก็ตัวตามแล้วก็ปั๊มน้ำนะ3ชิ้นนี้นะเดี๋ยวจะใส่ให้นะครับตอนนี้นะหลังจากใส่สายพานแล้วนะ โอเค มาดูรายการเพิ่มเติมนะก็จะมียางแท่นเครื่องนะที่เพิ่มขึ้นมายางแท่นเครื่อง1เส้นแล้วก็ท่อน้ำเข้าหม้อต้มนะ ท่อเส้นนี้นะ เส้นนี้ปึ๊บไปโน่นนะ เส้นนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะเพราะมันมีรอยรั่วตามมดนะนี่นะ เปลี่ยนก่อนที่มันจะรั่วโอเค หลังจากแก้ไขอาการน้ำรั่วแล้วนะ อันนี้เรามาลองเทสดูนะว่า ความร้อนเป็นยังไงบ้างนะอันนี้ความร้อนปกตินะครับ อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะความร้อนปกตินะฮะ อันนี้วิ่งมาประมาณ7 กิโลแล้วนะเชื่อ10 โลแล้วก็ความร้อนมาดูเช็คดูความร้อนความเรียบร้อยนะอยู่ประมาณนี้ไม่มีเกินนี้นะ หลังจากอุณหภูมิได้ที่นะพัดลมทำงานนะครับ2ตัวนะ ทำงานรอบต่ำ โอเคปกตินะ ฟิวไม่ขาด ก็อยู่ประมาณนี้นะ นี่ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ลูกค้าจากโซนบางพีนะอันนี้ก็มีเก็บ เกี่ยวกับ สายพานพวกท่อน้ำนะฮะปั๊มน้ำรั่วนะฮะเก็บชุดเลยเปลี่ยนชุดสายพานไทมิ่งนะฮะอันนี้ก็จบเรียบร้อยนะฮะเปลี่ยนพัดลมโบเวอร์แอร์ที่ตอนแรกมันดังๆอยู่นะฮะ ตอนนี้เราเปิดแอร์ก็ไม่ดังแล้วนะ เบอร์1แรงเลย โอเค ก็จะมีท่อน้ำเข้าหม้อต้มอันนี้ก็จบสวยๆครับ สำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ
I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
0802222002 นะฮะ
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ